ถ้าคนใครทราบเนี่ยใครรู้จักเนี่ยหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะครับที่อยุธยาเป็นหนึ่งในพระเกจิที่แบบว่ามีคนนับถือเยอะมากๆเยอะระดับต้นๆของประเทศเลย
ครับ
ก็เลยจะมีความเชื่อค่อนข้างเยอะที่ใช่ก็ดีไม่ใช่ก็ดีอันนี้ผมก็ไม่รู้เนาะเราก็ไม่รู้ไงแต่ว่าเราก็ลองดูว่าเอ่อยึดจากตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่แล้วท่านทำยังไงเอางี้ก่อนเนาะว่าตอนท่านมีชีวิตอยู่ท่านเรียบง่ายขนาดไหนท่านสอนลูกศิษย์ยังไงทำไมตอนที่ท่านไม่อยู่แล้วถึงมีความคิดพิสดารประหลาดขึ้นมาแล้วก็ทำในสิ่งที่ท่านไม่ทำคิดอย่างนี้ก่อนเนาะเออใครเป็นศิษย์ท่านนี่ก็ต้องอาจจะขออนุญาตขออภัยไว้ด้วยแต่ว่าขอให้พิจารณาดีๆว่าตอนที่ท่านอยู่ท่านทำยังไงท่านเคยไหมที่จะบอกว่าให้มาสวดมนต์กันเสียงดังๆเพราะว่าวัดไม่ใช่ที่สาธารณะนะครับไม่ใช่ที่ที่ใครจะเข้าไปทำอะไรก็ได้คุณต้องรู้จักกาละและเทศะ
อืม ครับ ครับ
ในความเหมาะสมเนาะวัดเนี่ยเป็นสถานที่ที่สมควรใช้คำว่าสัปปายะสัปปายะคือเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมเนาะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปทำลายทำร้ายความเป็นสัปปายะในวัดเนี่ยไม่ดีนะไม่งามนะ
ครับ
คนที่ไปวัดแล้วเขาปฏิบัติธรรมเนาะนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาสวดมนต์ภาวนาอยู่คนเดียวก็ได้แล้วคุณไปทำลายให้เขาเสียสมาธิอ่ะมันก็ไม่งามเนาะอืมถ้าอยากสวดมนต์ดังๆก็อาจจะขออนุญาตก่อนว่าเอ้ยตรงไหนที่สะดวกที่พอจะให้เราสวดดังได้ไหมอ่าพระท่านอาจจะเอาไปสวดตรงนี้สิก็ว่าไปถ้ามันไม่สะดวกจริงเพราะคนมันเยอะเพราะมันคือสังคมเราต้องเคารพให้เกียรติสิทธิผู้อื่นคุณกลับไปสวดที่บ้านก็ได้
ครับ ครับ อืม ครับ
ถ้าใครรู้ว่าสมัยหลวงปู่ดูตอนที่ท่านอยู่เนี่ยท่านไม่เคยมีใครบอกให้สวดเสียงดังท่านไม่เคยพิมพ์หนังสือพิมพ์ไอ้หนังสือสวดมนต์มาแจกให้คนพิมพ์หนังสือมาแล้วบอกมาแจกเป็นโหได้บุญนู่นไม่มีคนที่ไปท่านแล้วบางทีบูชานู่นนี่นั่นพระคงมาท่านก็จะแจกกระดาษเล็กๆใบหนึ่งกระดาษนะแผ่นเดียวเป็นบทสวดมนต์อ่ะกลับบ้านไปไปสวดเอาไปสวดที่บ้าน
ครับ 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 อืม
อย่างนั้นเลยเอาไปสวดที่บ้านได้คือจะไปสวดดังสวดเบาแล้วแต่นะมันที่ส่วนตัวแต่ว่าคุณมาอยู่ในสังคมเนาะต้องเคารพความเป็นสัปปายะของพื้นที่ด้วยนะฮะมันก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับหลวงปู่ดู่เละไปเรื่อยๆเอ่อท่านไม่เคยมีมาบอกว่าให้ต้องสวดดังๆในวัดแล้วการไลฟ์สดโชว์อย่างเงี้ยอ่าผมเข้าใจอ่ะบางคนก็บอกว่าเออเพื่อจะได้เป็นการบอกบุญต่อเงี้ย
ครับ ครับ
คุณอยู่บ้านก็บอกบุญได้อ่ะนี่ดีกว่าเอาเป็นว่าทำอยู่ในพื้นฐานของการไม่เบียดเบียนผู้อื่น
อืม
อย่างหนึ่งก็ใช่ไหมครับอย่างที่สองคือต้องดูแล้วนี่คือวัดไม่ใช่ที่ของคุณคุณต้องเคารพสถานที่เคารพกฎของวัดเนาะอยู่ในกาลเทศะที่ดีก็โอเคนะครับอย่าเพี้ยนไปจนเยอะไปใหญ่จนกลายเป็นว่าหลวงปู่ดู่ท่านเองเนี่ยท่านไม่เคยอวดอ้างตัวเองว่าโอ้โหฉันเป็นระดับนู้นฉันเป็นระดับนี้เป็นโอ้มันมี
ครับ
ไม่เคย
ครับ
ใครเคยเห็นเอามาให้ดูด้วยว่าท่านพูดท่านไม่เคยท่านเป็นพระที่สงบเสงี่ยมท่านเป็นพระที่มีจริยวัตรที่งดงามมาก
ครับ
เนาะถ่อมตัวตลอดมีใครบอกถามนู่นท่านก็อุ้ยคนนู้นก็ดีคนนั้นก็ดีขนาดมีเรื่องราวของการที่ว่ามีลูกศิษย์เนี่ยมามาบอกท่านบอกว่าจะไปปฏิบัติธรรมกับหลวงตามหาบัวนะ ถ้าคนที่ไม่ไม่ดีเนาะถ้าเป็นพระไม่ดีท่านก็อุ้ยไม่ดีต้องอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ไม่มีนะท่านบอกอุ้ยดีดีสาธุเจริญมากดีไปเลยขอให้แบบไปปฏิบัติเนี่ยเราไม่มีโอกาสได้ไปเอออย่าพูดอย่างนี้เลย
อืม ครับ
โอ้โหน่ารักมากตอนที่ศิษย์ของทางหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาหาอย่างเงี้ย มาขอปฏิบัติด้วยเออไม่ใช่หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยส่งลูกศิษย์มาให้มาสักการะมากราบหลวงปู่ดู่เงี้ย
ครับ
ท่านก็ต้อนรับขับสู้อย่างดีแล้วท่านก็แนะนำสั่งสอนว่าต้องทำยังไงให้เจริญก้าวหน้าในทางธรรมในแบบฉบับของมโนมยิทธิต่อไปน่ารักขนาดนี้อ่ะ
ครับ
คือท่านไม่เคยถือตัวเลยแล้วท่านก็ไม่เคยอวดตัวเลยอย่าไปยุ่งกับท่านว่าท่านจะต้องเป็นพระโพธิสัตว์นู่นนี่นั่นและมีการตั้งตำแหน่งใหม่ว่าเป็นบรมโพธิสัตว์อีกไปกันใหญ่เลย
อืม
คืออันนี้มันไม่เคยมีแล้วเป็นพระโพธิสัตว์มีมหาโพธิสัตว์อันนี้มีบรมโพธิสัตว์ไม่รู้แหละคือใครเชื่อแล้วแต่ผมไม่ได้บอกว่าผมเออผมไม่ได้ค้านว่าใช่ไม่ใช่เนาะแต่อย่าอย่าไปแตะดีกว่าไหมเนาะเพราะว่าท่านก็อยู่ในที่ที่เหมาะที่ควรแล้วอย่างเงี้ยเราก็เคารพในพระธรรมคำสั่งสอนที่ท่านได้เผยแผ่
ครับ อืม อืม
เนาะเราก็เอาไปปฏิบัติดีกว่าไหม ใช่ไหมฮะก็เอาไปเคารพตัวเองเนาะเคารพตัวเองเคารพตัวเองคือเราก็มีพื้นที่ของเราทำอะไรอย่าไปเบียดเบียนคนอื่นแต่เราก็เคารพสถานที่ด้วยรู้จักกาลเทศะนะครับแล้วรู้จักคำว่าสัปปายะนะครับก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันในสังคมเนาะนะฮะก็เอ้ยว่างๆกันไปเหมือนกันเนาะแล้วจะไปเหมือนกันว่าสแกน
อืม ครับ ครับ อืม ครับ อา <chuckles>
ข้อสอง
อืม
บทสวดมหาจักรพรรดิ
อืม
ปรับภพภูมิผีได้จริงไหม
<laughs> รู้จักบทสวด นี้ป่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้จักแต่รู้ว่ามันต้องยิ่งใหญ่แน่เพราะว่ามหาจักรพรรดิ
เพราะว่า เพราะว่ามหาจักรพรรดิ
ใช่ครับ
คือ เอาจะตอบยังไงให้มันสั้นวะเนี่ยอืม เอ่อบทสวดบทสวดมหาจักรพรรดิเนี่ยเป็นบทสวดที่ ช่วงเนี้ยหลังๆก็ฮิตเหมือนกันก็คือมีมีมีเขาคำกล่าวอันนี้อันนี้เราไม่รู้จริงๆนะว่าต้นต้นฉบับมาจากไหนแต่เข้าใจว่ามาจากหลวงปู่ดู่แล้วก็ต่อมาทุกวันนี้ก็หลวงตาม้าอะไรก็เอามาใช้อย่างเงี้ยเป็นบทสวดที่เหมือนทำความเคารพอัญเชิญพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์หลวงปู่ดู่หลวงปู่ทวดเอ่อลงมา อะไรอ่ะสิบหกอะไร สิบยี่สิบชั้นพรหมนู่นนี่นั่นเอาเอาสารพัดเทพสารพัดพรหมมาเพื่อให้เป็นสิริมงคลโอเคไหม
ครับ
ประมาณนี้เลย
เกี่ยวกับการปรับภพภูมิผี ไหม
ถามเราคิดว่าเราจะตอบว่ายังไง ก็บทสวดต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าทุกบทสวดอะดีหมดนะคือบทบทนี้ก็ดีดีเลยแหละเนาะบทไหนก็ดีทั้งนั้นแต่ถามว่าไอ้การปรับภพภูมิเนี่ยเราจะปรับ อ่ะไม่ต้องพูดเรื่องไกลตัวเรื่องภพภูมิเราปรับว่าเราจะมี สภาพทางสังคมดีขึ้นหรือว่าแย่ลงเนี่ย มันคงไม่ได้เกี่ยวกับบทสวดมนต์ถูกไหมมันขึ้นอยู่กับเรากระทำวันนี้เราทำมาหากินตั้งใจทำมาหากินเอ่อมีความรับผิดชอบในฐานะคนเป็นพ่อเป็นคนเป็นแม่มันก็สามารถปรับ ตัวเราให้เป็นมนุษย์ที่มีจิตใจสูงมีศักยภาพในสังคมมากขึ้น
อ่ะอันนี้เข้าใจเพราะว่าตอนแรกเต่าเต่าเต่าคิดเต่าคิดเหมือนกันว่าในอย่างอย่างบอกว่าบทสวดมนต์กับเรื่องการปรับภพภูมิผีหรือว่าผีอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนี้ เนี่ย
อันนี้ในในความคิดเต่าก็มองตั้งแต่แรกว่ามันไม่น่าจะสัมพันธ์กันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืม
พอมาได้
อืมแต่บอกก่อนนะว่าบทสวดเนี่ยมันดีนะต้องบอกบทสวดมันดีเพราะบทสวดก็คือเป็นการเอ่อทรงเขาเรียกนะทรงพลกำลังทั้งหมดของพระเจ้าเนี่ยพระปัจเจกพุทธเจ้าอย่างที่บอกพระอรหันต์ทั้งหลายแหล่เนี่ย เอามาเป็นเป็นเดชเป็นอำนาจเพื่อรักษาตนอะไรประมาณนี้ก็ก็ ก็เป็นเรื่องที่โอเคอืม
ยถาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก ภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก มาภิวาทนาสีริสนิจ
กลับมานั่งที่เก่าสิไปด้วยเนี่ย
ไม่มีหรอกลุกไปก็เสียที่เลยเราไม่เราไม่
ไม่ เดี๋ยวก็เดี๋ยวแม่นั่งเออเดี๋ยวแม่จองให้
แม่ไปก่อน แม่ชีแล้วก็แม่ชีแล้วก็ชี
แม่แม่อะไรไปเจอเนี่ย ของเหรอ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเรานั่งอยู่นี่แหละเราอยู่ที่เดิมไม่
ตามปัจจัย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงก็ได้กราบใจเย็นๆเอาเลยตามสบายเลย
คือผู้ชาย
นี่อะไรเนี่ย
ซ้งขอพรองค์ปู่ภุชงค์นาคราชเจ้าวิสุทธิเทวามหาโพธิสัตว์คุ้มครองหมอบีนะคะ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคิทานังวรังกันตัง สีวาริจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆบูเชมิ